สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาชมช่อง VR90S ในวันนี้นะคะ หลายคนคงสงสัยว่าแอดหายไปไหนมานะคะ ไม่ได้ทำคลิปแบบเป็นเวลานานมากๆ ก็คือความจริงแล้วที่บ้านแอดน้ำท่วมนะคะ เป็นผู้ประสบภัยเหมือนพี่ๆน้องๆชาวเชียงใหม่ลำพูนหลายท่านเลยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยกันด้วยดีนะคะ ซึ่งไม่เหมือนตอนที่เรายังเด็กนะคะ รู้สึกว่าฝนจะตกเยอะกว่านี้แล้วก็ยาวนานกว่านี้นะคะ ในช่วงฤดูฝนก่อนที่จะเป็นฤดูหนาว ก็ยังน้ำไม่ท่วมขนาดนี้นะคะ บ่นมาเยอะแล้วนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เมื่อนึกถึงสมัยตอนที่เรายังเด็ก เพื่อนๆชอบการ์ตูนเรื่องไหนบ้างคะ ที่เราชอบดูในเช้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าหลังเลิกเรียน ของแอดก็มีอยู่หลายเรื่องเลยนะคะ ที่อยู่ในความทรงจำที่คิดถึงทีไรก็นึกถึงตอนที่เรายังเป็นเด็กทุกที ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ เรื่องแรกก็คือเจ้าหนูสิงห์นักเตะนะคะ การ์ตูนเรื่องนี้เคยออกอากาศครั้งแรกในประเทศไทย เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2530 หรือเมื่อ 37 ปีก่อนนะคะ โดยได้ออกอากาศทุกเย็นวันเสาร์ทางช่อง 5 ในสมัยนั้นใช้ชื่อเรื่องว่าเจ้าหนูสิงห์นักเตะ ตัวเอกของเรื่องที่จำได้ดีคือมีทรงผมเป็นเอกลักษณ์นะคะ ที่ในตอนนั้นเราออกเสียงว่าเออร์ซูล่าจิบาสะ แต่ในปัจจุบันนะคะเขาออกเสียงเป็นกัปตันซึบาสะนะคะ ซึ่งที่เราได้ดูคือภาคหนึ่ง จากนั้นก็มีทำออกมาอีกหลายภาคเลยค่ะ เรื่องราวก็จะมีอยู่ว่าจิบาสะเป็นเด็กที่ชอบเล่นฟุตบอลมาก และได้พบกับเพื่อนๆที่ชอบเล่นฟุตบอลเหมือนกัน ความฝันและการต่อสู้ของพวกเขาจึงได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ จากระดับเมืองเป็นระดับจังหวัดจนถึงระดับประเทศ เป็นเกมการแข่งขันที่สนุกมากๆเลยนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็มีท่าไม้ตาย ซึ่งก็ทำให้เขาได้พบทั้งคู่แข่งและก็เพื่อนมากมาย ต่อมาคือเรื่องปาแมนนะคะ ในประเทศญี่ปุ่น ปาแมนออกฉายครั้งแรกในปี 1967 ในรูปแบบขาวดำ และได้ถูกสร้างใหม่ในรูปแบบสีในปี 1983 นะคะ ก็คือปีพ.ศ. 2526 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของมิซึโอะ เด็กชายชาวโลกจอมซุ่มซ่ามที่ถูกเลือกมาเป็นศิษย์ของซุปเปอร์แมนเพื่อรับช่วงต่อ โดยซุปเปอร์แมนนะคะก็ได้ให้อุปกรณ์ 4 อย่างแก่มิซึโอะเพื่อให้ได้เป็นปาแมนก็คือหน้ากากที่ทำให้มีกำลังเพิ่มขึ้น และนอกจากนี้ก็มีอุปกรณ์แปลภาษา ผ้าคลุมที่ทำให้บินได้ ตราสัญลักษณ์อุปกรณ์สื่อสารกับปาแมนคนอื่นๆ และเจ้าหุ่นก๊อปปี้สำหรับรักษาความลับในการเป็นปาแมน นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของความรักระหว่างปาแมนกับปาโกะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ารักมากๆเลยค่ะ นินจาฮาโตริ ออกอากาศในประเทศญี่ปุ่นรูปแบบอนิเมะเวอร์ชั่น 1981 ซึ่งได้ออกอากาศเมื่อวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2524 ถึง 25 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2530 นะคะ เป็นเรื่องราวของเคนอิจิ นักเรียนชั้นประถมที่มีนิสัยขี้เกียจ ดื้อรั้นและเรียนไม่เก่ง ซึ่งได้มีนินจาชื่อฮาโตริ คันโซ เข้ามาขออยู่อาศัยอยู่กับครอบครัวของเขานะคะ เพื่อที่จะฝึกฝนวิชานินจาในเมืองใหญ่ ซึ่งฮาโตริก็จะคอยช่วยเหลือและแก้ปัญหาต่างๆที่เคนอิจิก่อขึ้นอยู่เสมอนะคะ
โอ้ ดูสิกำลังทำความสะอาดอยู่นะพ่อ
โอ้ย
จากนั้นก็มีชินโซน้องชายของฮาโตริ และชิชิมารุสุนัขนินจาจากสำนักอิงะได้เข้ามาอยู่ด้วย เพื่อช่วยเหลือฮาโตริคันโซในการดูแลเคนอิจินะคะ นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาที่เคนอิจิเป็นคนก่อขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังช่วยในการสานสัมพันธ์กับยูเมโกะเพื่อนนักเรียนที่เคนอิจิหลงรักอีกด้วย และยังมีนินจาเคมุมากิที่มีแมวชื่อคางิชิโยะจากสำนักโคงะที่เป็นศัตรูกับฮาโตริและคอยกลั่นแกล้งเคนอิจิ และซึบาเมะนินจาสาวร่วมสำนักที่ชอบฮาโตริและประกาศตนว่าจะเป็นเจ้าสาวของฮาโตริอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่สนุกและก็น่ารักมากๆ มาต่อกันที่ดร.สลัมกับหนูน้อยอาราเล่นะคะ ถูกสร้างเป็นอนิเมะในปี 1984 หรือปีพ.ศ. 2527 เรื่องราวเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเพนกวินนะคะ โดยมีดร.โดริมากิเซมเบ้ หรือที่เราเรียกว่าดร.สลัม ซึ่งเป็นนักประดิษฐ์นะคะ ได้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่ใช้ชื่อว่าโนริมากิอาราเล่ โดยที่ตอนแรกนะคะ ตั้งใจจะสร้างหุ่นสาวใช้สวยเซ็กซี่ แต่ฟ้าผ่าวงจรขัดข้องเลยได้เด็กหญิงอายุ 13 ปีมาแทนนะคะ ซึ่งอาราเล่ก็เป็นเด็กหญิงที่มีนิสัยร่าเริง และก็มีพลังมหาศาล ชอบเล่นอุนจิ และมีคำพูดที่ติดปากคือ โอยโยโย ซึ่งก็น่ารักมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นได้พบกับไข่ยุคไดโนเสาร์ ซึ่งพอฟักออกมาก็ได้เด็กผมสีเขียวนะคะ อาราเล่ได้ตั้งชื่อว่าโนริมากิกัตซิล่า หรือเรียกสั้นๆว่ากัจจังนั่นเอง ซึ่งกัจจังนะคะเป็นมนุษย์ต่างดาวมีปีกที่สามารถบินได้ เป็นเด็กที่ร่าเริงและสามารถใช้ไฟฟ้าช็อตศัตรูได้ ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของกัจจังนะคะ นอกจากปล่อยกระแสไฟฟ้าได้แล้ว กัจจังยังกินสิ่งของทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ ยกเว้นสิ่งที่ทำจากยางนะคะ การ์ตูนเรื่องฮิตสมัยนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอิคคิวซัง เณรน้อยเจ้าปัญญา
好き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 愛してる。好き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 一休さん。
ออกอากาศในไทยครั้งแรกในปีพ.ศ. 2525 ทางช่อง 3 นะคะ ซึ่งตอนนั้นแอดยังอยู่อนุบาลไม่ก็ป.1 นี่แหละค่ะ แต่จำได้ว่าเคยวาดการ์ตูนแล้วก็ใส่หน้ากากอิคคิวซังด้วยนะ ซึ่งตัวละครในเรื่องนอกจากอิคคิวซังแล้วก็จะมีไซโยจัง เด็กผู้หญิงที่อาศัยอยู่หลังวัดที่เป็นเพื่อนสนิทของอิคคิวนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเจ้าอาวาสและเพื่อนๆเณร ในวังก็จะมีท่านโชกุนและองครักษ์ชื่อชินเอมอนซัง แล้วก็มีเจ้าของร้านขายของชำกับลูกสาวที่ออกแนวขี้โกงขี้โกงหน่อย ก็คือคิเคียวยะซังกับยายโยจังนะคะ และในแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้อิคคิวซังต้องใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา โดยจะมีคำพูดที่ติดปากว่าใช้หมองนั่งมาธิ สุดท้ายก็จะแก้ปัญหาได้ทุกครั้งเลยนะคะ แต่เมื่อมีเรื่องทุกข์ใจก็มักจะไปคุยกับตุ๊กตาไล่ฝนที่เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของแม่ของอิคคิวซังนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการ์ตูนที่คนแต่งนั้นเก่งมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่ามีการสร้างโจทย์ปัญหาแล้วก็มีการแก้ปัญหาต่างๆที่แบบดูแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆ แล้วก็มาถึงการ์ตูนในดวงใจของใครหลายคนเลยนะคะ ก็คือเรื่องโดเรม่อนหรือที่เรียกว่าโดราเอมอนนั่นเอง โดยได้ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2525 ทางช่อง 9 นะคะ เรื่องราวส่วนใหญ่นะคะก็จะเกิดจากโนบิตะเป็นคนก่อเรื่อง แล้วก็จะมีโดเรม่อนที่คอยแก้ปัญหาทุกอย่างให้ตลอด ซึ่งโดเรม่อนนะคะเป็นหุ่นยนต์แมวที่มาจากโลกอนาคต มีของวิเศษมากมายอยู่ในกระเป๋าหน้าท้อง กลัวหนูและชอบกินโดริยากิ หรือที่เรียกว่าขนมแป้งทอดนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเพื่อนของโนบิตะนะคะ คือใจแอน เด็กชายตัวใหญ่ที่ชอบแย่งของเล่น ที่บ้านเป็นร้านขายของชำนะคะ แล้วก็ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ แต่ไม่มีใครทนฟังเสียงใจแอนได้เลยนะคะ ต่อมาก็คือซึเนโอะนะคะ เป็นเพื่อนซี้กับใจแอนที่บ้านรวยที่สุดในกลุ่มนะคะ ชอบเอาหนังสือการ์ตูนและของเล่นมาอวดเพื่อนๆ แล้วก็มักจะโดนใจแอนแย่งไปตลอดเลยนะคะ คนต่อมาคือชิซุกะนะคะ เป็นผู้หญิงน่ารัก นิสัยดี แล้วก็เป็นที่รักของทุกคน และที่สำคัญนะคะ คือเป็นเจ้าของในอนาคตของโนบิตะด้วยนะ แล้วก็ยังมีโดเรมี่ที่เป็นน้องสาวของโดเรม่อน เป็นหุ่นยนต์แมวสีเหลืองน่ารักจากโลกอนาคต แต่พวกเราจะไม่ค่อยได้เห็นโดเรมี่เท่าไหร่นะคะ เพราะเธอจะปรากฏตัวต่อเมื่อโดเรม่อนเรียกขอความช่วยเหลือเท่านั้น และบางครั้งก็มาช่วยเหลือโนบิตะตอนที่โดเรม่อนไม่อยู่หรือว่า error นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องโปรดในสมัยที่เรายังเป็นเด็กนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ